รีวิวระบบเสียงสตาร์นิวแห่งศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีดียังไงไปดู แฮ่สุพรรณบุรีเลยครับท่านจ้าบแน่นอน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
พี่เวาเจ้าของแฮ่สุดจ้ากเลยทีเดียวขอบคุณนะครับที่ให้รีวิว เครื่องศรีประจันต์บ้านผมเฮ้ยแต่บ้านผมอยู่หนองยาไสใกล้ๆกันนะ ซับเบสข้างละสิบแปดใบใช้ตู้สูตรเทอร์โบแม่ วางกันสามชั้นเลยทีเดียวอย่างเท่ เสียงกลางแหลมข้างละแปดใบใช้ตู้ของอาเมนเจอร์ สุดจ้าบอีกแล้วครับท่าน Power ใช้ของ Vortex อย่างจ้าบ Power Monitor เขาใช้ Vortex เป็นตับกันเลยทีเดียวแม่สุดจ้าบ คอร์สใช้ของ ดี บี Mark กับ Double L สองหกศูนย์แม่สุดเท่ มิกเซอร์ใช้ของ Midas เอ็ม สามสิบสอง แหมสุดจ้าบอีกแล้วครับท่าน นิยมจริงๆรุ่นนี้ มอนิเตอร์นี่ให้เพียบไปหมด เขามัดรวมมาหลายยี่ห้อเลยกันเลยทีเดียว ไปดูกันเลยจ้ะ มาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าเขาใช้อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ แอมตัวแรกนะฮะ Marshall เจ็ด ซี เอ็ม เก้าร้อย อย่างจ้าบ แอมคีย์บอร์ด พี วี กลอง อาจารย์สู สีดำสนิท แม่เท่จัด แอมเบส cabinet Warwick แต่หัวใช้ของ ที ซี Electronic แม่หัวจ้าบจริงๆ ข้างนี้ก็ เจ็ด ซี เอ็ม เก้าร้อย อีกอันนึงครับ สุดยอดครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวครับนั่งมึนไอ้คนนี้
อ๋อเหยียบมือ
ยัง หมดแล้วครับ สุดยอด
Two, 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 one, two.
ยิงเยายิงลอยเยาพี่การยิงเยานานมันยิงลอยมาแจมแล้วมาจอยได้เลยทุกวันเยาดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออพร้อมกันพร้อมกันครับผมยิงยาวยิง แล้วน้องอยากว่าให้พี่รักพี่ก็จะเอาให้น้องรัก ยิงยาวยิงลอยยาวพี่การยิงยาวนานมันยิงลอยมาแจมแล้วมาจอยได้เลยทุกวันเยาดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออ มาตาเรามาเย้ากันเลยรักตีอาโอละพี่บ่าวน้องสาวดูโอดูแล้วโอเปียมาตาเรามาเย้ากันเลยรักตีอาโอละพี่บ่าวน้องสาวดูโอดูแล้วโอ เปีย สามชาติขยับต่อเนื่องในตรงนี้จากผลงานเพลงพี่บาวีชาญบอยยาวๆแล้วครับผม จะรักเหตุ
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู